โอเคครับผมขอสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม Lucia นะครับวันนี้ก็จะมาเอ่อแนะนำอีเวนต์เหมือนตามเคยนะ ก็คือเป็น keyword ประจำช่องผมไปแล้ว ก็คือ <laughs> อีเวนต์ไหนมาต้องผ่านการแนะนำของผมนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งทำอีเวนต์เด้อมาฟังคำแนะนำของผมก่อน โอเคสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูจี้กันก่อน จี้ก็คือหมีราชาโจรสลัดเนาะทุกคน ผมว่าอีเวนต์เนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบว่า เน้นอะไรว่า เน้นจี้ใช้งานนะ เท่าที่ดูความสามารถมาผมว่าก็งั้นๆนะครับ เดี๋ยวไปดูความสามารถก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ความสามารถนะครับ ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน เพิ่มค่าพลัง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นหมีปกตินะครับ สองร้อย แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ฉันนะครับ ที่มี ที่มีเอฟเฟกต์ล็อกค่าผ่านทางอยู่นะครับ โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จี้ยกเว้นค่าผ่านทางของฝ่ายตรงข้ามไม่แสดงผลเลยนะครับ ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ก็คือ skill สองเนี่ย ไอ้ skill หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะออกเมื่อ ฝ่ายตรงข้ามตก เมืองคูณ เมืองล็อกของเราอะ เอาไอ้เหี้ย พูดเองงงเองสิครับ เออ กูก็งง ไม่ครับทุกคน คือผมจะบอกว่า คุณมีเป็นล็อกนะ แล้วคุณ แล้วคุณก็ไปตกเมืองคูณเขา แล้วคุณก็ขโมย ค่าผ่านทางเขานะครับ มาลงเมืองตัวเอง แล้วก็ล็อกไว้อะนั่นแหละครับ คือเมืองที่มีเอฟเฟกต์ล็อกค่าผ่านทาง อ่า แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกเมืองเมืองนั้นที่มันล็อกค่าผ่านทางอยู่ โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จี้ยกเว้นค่าผ่านทางของฝ่ายตรงข้ามไม่แสดงผลสักชิ้นนะครับผม ไม่แสดงผลเลย เข็มเจาะไม่ออกแน่นอน ถ้าเกิดมาตกแล้วโดน แล้วโดนฟอง ไม่เจาะฟองแน่นอนด้วย อ่า ถ้าเกิด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกนะ จี้บินไม่ออกแน่นอน โอเค คงประมาณนี้เนาะ ผมว่ามันก็เป็นหมี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ที่สองใช้ยากอะ หาโอกาสใช้ยากนะ เท่าที่คิด อืม ใช้ยากจริงๆ ส่วนตัวนะ ผมว่า ผมไม่หาว่ะ เพราะว่า เดี๋ยวมันก็ต้องรอดูรีวิวนะครับ ว่ามันจะไปใช้ในโอกาสไหนได้บ้าง มันต้องใช้คู่กับตัว จี้แปนล็อก หรือไม่ก็ เอ่อ ตัวอย่าง ไอ้ชื่ออะไรวะทุกคน ที่มันเป็นธาตุน้ำแข็งอะ ไอ้นั้นก็มีมีล็อกค่าบันทางตัวเองอะ ไอ้นั้นก็ดีนะ เออ เดี๋ยวย้อนก่อน นี่นะครับ เขาคาซัสเนี่ย เออ ถ้าเกิดใช้ไก่นี้ก็ได้นะ ใช่ปะ มันจะมีล็อกค่าบันทางอ่ะ นี่ไง ล็อกค่าบันทาง แบบสุ่ม เออ แต่ถ้าก็คือมันเล่นยากนะครับ ผมบอกไว้ก่อน แต่ถ้าใครจะทำมันก็ไม่เป็นปัญหาหรอกนะครับ แต่ประเด็นคือไอ้จี้เนี่ยเขาปิดกันแพงด้วยนะครับ เออ อืม เขาไม่ได้ปิดกันถูกๆนะทุกคน ราคาสูงนะครับ จี้ชิ้นเนี่ย ราคาสูงก็คือแบบว่ามันเสียเพชรเยอะเนาะ เห็นมาหลายคนละ บางคนปิดแบบว่า ห้าพัน กว่ายังไม่ปิดก็มีนะ แล้วเสียงมันบั๊กเลยไงในเกม อืม ผมก็เลยอยากมาบอกนะครับ ว่า จี้มันค่อนข้างที่จะ เปลืองช่องด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะการเอาไปลงลีกอะเว้ย ลีกเพชรอะไรพวกนี้นะครับ จะใส่เมืองแพงไปอะนะ จะใส่หมีไปอะนะ สู้เอา เอ่อ ใส่หมีเนอร์นะครับ เอาไปดักน่าจะดีกว่าเนาะทุกคน อืม ผมก็ค่อนข้างไม่แนะนำนะ แต่ถ้าใครอยากทำก็ได้ครับ แต่วันนี้ผมไม่แนะนำ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อีเวนต์ก็มาตั้งแต่ ชื่อหมีอะไร หมีโจรสลัดปะ หมีราชาโจรสลัดด้วยนะ อีเวนต์นี้มาถึงวันที่ สาม เมษายนนะครับ มาวันนี้มีเวลา สาม วัน ครึ่ง โอเค ปิดวันนี้รับทั้งหมด สามร้อย เพชรไปเลย โอเค แล้วก็ช่วงนี้ผมจะกลับมาเล่นเกมเศรษฐีแล้วนะ เดี๋ยวกลับมาเล่นให้บ่อยอะเนาะ เพราะว่าไปติดเกมอื่นอยู่ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ เดี๋ยวพยายามลงเศรษฐีให้บ่อยๆเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวแค่นี้ก่อน ใครจะทำก็มันก็ทำได้แหละครับ แต่ผมกลัวว่าจะไม่ปิดกันด้วยส่วนหนึ่งอะ เพราะว่ามันเท่าที่เห็นมานะ คนเสียเยอะ คนเสียเพชรเยอะ ใช่ แต่ส่วนตัวผม ผมขอไม่ทำนะครับ พอดีว่ามีมีเนอร์อยู่แล้วอะ ขนาดมีเนอร์ผมยังไม่ใช้เลยอะ ไอ้นั้นทั้งเมืองแพง ทั้งดักผมยังไม่ใช้เลย ได้หมีนี่มาก็คงไม่ใช้เนาะ มันหาโอกาสใช้ยากอะ skill สอง แต่ถ้าต้องการเมืองแพงก็ได้ครับ จัดไป เอาแค่ skill แรกเนาะ skill สองช่างมัน จะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้เนาะ แล้วก็วิธีหาก็ ดาบนะครับ ดาบหายากเขาบอก แต่หมวกอะหาง่าย มี orb ให้แลกด้วยเนาะ orb นี่คือใช้แบบแลกเปลี่ยนนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดคุณต้องการ orb อะแล้วก็ต้องการจี้อะต้องหาดาบห้าเล่มเลยนะเนี่ย เชี่ย หายากจัด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ